สวัสดีครับทุกคนเป็นไงครับ บรรยากาศ ร่มรื่นฮะ
ทำอะไร <laughs>
ชมต้นไม้ครับดูสิครับสดชื่นแจ่มใสครับผม
ไร้สาระแล้ว
<laughs> เข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปหาอุปกรณ์ทำยอของเราครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในแหล่งที่จะหาอุปกรณ์ของเรานะอุปกรณ์นั้นก็คือไม้ยอนะครับไม้ยอนั้นทำมาจากไม้ไผ่ครับผมใช่แล้วครับวันนี้
อ๋อตกใจนึกว่ามาหาอะไร
เราจะมาหาไม้ไผ่กันนะทุกคนนะแต่ไม่ใช่ที่นี่หรอกฮะข้างหลังนู่นฮะ
อ่ะ อันนี้มันสวนเขา
ใช่ฮะอันนี้
อ๋อ
ยืมบรรยากาศเฉยๆ
ยืมยืมวิวเขาว่างั้น
อ่ะ
อื้อหือ
เอาละครับถึงแล้วครับแหล่งของเราฮะ ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องมาคัดคุณภาพกันก่อนนะครับว่าเราจะเอาไม้ยอขนาดไหนดีนะ
โอ้ โอ้โหต้นไผ่
นี่นะ
ต้นใหญ่อะเนี่ย
นี่ฮะ
วัตถุดิบวัตถุดิบ
วัตถุดิบของเราครับ
ทำอาหารเหรอวัตถุดิบ
ใช่ครับผมก็วันนี้เราจะมาทำครัวนะเราไม่ใช่ <laughs>
ไม่ใช่ <laughs> เราเลือกไง เราเลือกไง
เวลาเราเลือกนะครับเราก็ต้องเอาแบบแก่ๆหน่อยนะทุกคนนะอย่าสดมากนะครับเพราะไม่งั้นเวลาเราเอาไปตากแดดเนี่ยเราไปใช้เนี่ยมันจะหักง่ายครับผม
อ๋อแบบนั้นมาใส่หมวกแก่ๆงั้นมา
นั่นนะแบบนี้เลยฮะคนนี้เลยฮะประมาณนี้กำลังดีครับผมนี่ฮะ
อ๋อเลือกแก่ๆใช่ไหม
อ่ะใครลงมือตัดเอา
วันนี้เรามีทีมงาน
มีทีมงานนะเนี่ย
ผมเองครับ
อ๋อ
ผมเอาทุกอย่างครับผมเอาทุกอย่างครับ
ทีมงานครับ นี่อะไรเนี่ยไลแมนจ้างไลแมนมาตัด
ไลแมนนะเราไปจ้างเขามา
กดงานยากครับผม ผมมารับจ็อบตัดต้นไม้
อ๋อนี่นี่โทรโทรไลแมนมาแล้วกดรับมาให้ตัดไม้ไผ่ใช่ไหมเนี่ย
ถูก
ช่วงนี้นะครับส่งช่วงนี้ส่งข้าวไม่ค่อยได้นะเราเลยจ้างเขามา
กด
กดงาน
ตัดต้นไม้ให้
กดกดงาน
ยากครับช่วงนี้
กดงาน
ไปใช่ป่ะ ตัดไม้ไผ่กดตึ้งเลยมาเลย
อ่าครับผม
กรึบมาเลย อ่ะ
นี่ครับทุกคนนะเราได้ลำแล้วนะนี่นะเห็นเขาจับอยู่ไหมเนี่ยฮะต้นนั้นเลยครับผม
อ๋อลำเนี้ย แก่ๆใช่ไหม
ใช่ครับ
เราต้องตัดทั้งหมดสี่ลำเลย
แล้วอย่างนี้เราต้องเอาไปทำอะไรเนี่ย
ครับก็ต้องไปตากแดดครับผมเนี่ยไม้จะได้เนี่ยประมาณสองร้อยปีฮะประมาณเราแก่ไปเรื่อยๆสองร้อยปีเราจะใช้ได้แล้วผมเนี่ย
นานเท่าไหร่ สองร้อยปี ตายแล้วเกิดใหม่ไม่ใช้ยอ
<laughs> ไม่ใช่ครับผม
ครับ
คือแค่สองสัปดาห์ฮะ
สองร้อยปีเอาเอาพาไปกินก่อนไป
อ๋อสองอาทิตย์
เอาพาไปกินก่อนไป
<laughs> สองอาทิตย์ครับผมสองอาทิตย์ก็ใช้ได้แล้วฮะเอา
โอ้ สองร้อยปี
มะพร้าวมาได้ไงเดี๋ยวพอ
สวนสวนเขาเรามาซื้อ
เขาเราเอาเอง
อ่าเรามาขออนุญาต
โอ้
เรามาของถ่ายเขาแต่เจ้าของสวนไม่อยู่เราสามารถเก็บอะไรกินได้นะครับ
อ่านี่นะ
จริงดิ อย่างนั้นแหละ
เพราะตอนนี้เขาไม่อยู่ถ้าเขาอยู่เขาห้ามเก็บเขาบอก
ไปครับ
ช่วยลุ้นกับพี่เขาดีกว่าเอ้ย
เรียบร้อยครับเออ
อา
ไหนชม่สักหนึ่งแท่งหน่อยสิ
มันต้องลากนะมันไม่ใช่ยากง่ายนะ
นี่ครับ ต้องดึงออกมาอีกนะครับเนี่ย
ต้องต้องดึงมาดูดิเขาไปอยู่ข้างบนนี่ไม่ได้ง่ายนะยาวปื๊ดเลยนะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้โห
อือหือ อือหือ
อืม
โอ้ยอย่างงี้แล้วก็ไม่ตัด โอ้โหกิ่งอีก
ก็จะได้ก้านหนึ่งนะทุกคนนะ
ต้อง ต้องล้อ
โอ้
ยอเนี่ย
อีก
อ๋อหลังจากเราเกลาเรียบร้อยแล้วเราทำอะไรต่อ
ตากแดด
ไปขึง
ไปขึงขึงกับต้นไม้ไว้ให้มันงอประมาณแค่นี้
โค้งโค้ง
อืมให้มันพอดี
แล้วก็
โค้ง
พอดี
ทิ้งไว้
ไงโค้งโค้ง
ทิ้งไว้เท่าไหร่
อ่าฮะ
สองอาทิตย์ให้มันเหลือง
อ๋อสรุปเกาใบออกเรียบร้อยแล้วก็ไปทำขึงโค้ง
ขึงอ่า แล้วก็
สองอาทิตย์
ตากแดดแค่นั้น
ตากแดดใช้ใช้ได้เลย
ไม่ต้องไปเผาไฟอะไรที่ว่าเคยได้ยินมา
อือฮึ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ไหมเออไม่เหมือนจะยากแต่ก็ไม่ง่ายใช้เวลา
ไม่ได้ง่ายนะก็ อ่าอ่าใช่ครับผม
สี่อาทิตย์อะฝ่ายจะได้ยกเล่นกันอีกอะ
ใช่ฮะก็รอฮะอีกสี่อาทิตย์ครับผมเรา
ฮะสี่อาทิตย์เหรอ
เราไม่มีของฮะเราต้องทำเซตใหม่หมดเลยทุกคนนะ
อ๋อบอก เฮ้ยเฮ้ยของดี
อุ้ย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 
เฮ้ยโอ้นี่ไงทุกคนเฮ้ยแอบออกกลับบ้านแชมป์แชมป์แชมป์
เต็มเลยนะ อุ้ยนี่มีมีตรงนี้กันเนี่ย
เด็ดเด็ดเด็ดใส่เสื้อเด็ดใส่เสื้อ
<laughs>
ไปไป
เขาไม่อยู่ใช่ไหมได้นะ
เฮ้ยมีบ่อด้วยมีบ่อด้วย
ม่วงแอปเปิ้ล
เฮ้ยมะม่วงแอปเปิ้ลลองกินดูดิ
ไง เปรี้ยวน่าดูทุกคนนะจิ้มกับ
เออเขาฉีดยาเปล่าไปกิน
ฮะ <laughs> จิ้มกับไม่ได้อะไรนะ
กะปิกะปิ
เออใช่อร่อยเลยแหละ
กะปิ
ไม่ได้ไม่ไม่ตายด้วยยาฆ่าแมลงเพราะอะไรรู้ป่ะ
<laughs> ตายเพราะอะไร
สนิมที่มีดนี่
<laughs> อร่อยนะบอกเลยครับผมแม่ตอนนี้นะทีมงานของเรานะก็กำลังขมักเขม้นเลยทุกคนนะนี่นะจ้างมาละสองร้อยนะทุกคนนะนี่นะเสื้อเทาด้วยนะนี่เร็วหน่อยโอ้อย่าช้าครับรีบๆครับรีบๆจะกลับบ้านแล้วเนี่ยเร็ววันนี้นะผมเป็นแบบหัวหน้าทุกคนนะอุ้ยทำไรเนี่ยระวังหน่อย
ที่หั่นเมื่อกี้ ถ้าเทาเลย เออ โอ้เร็วๆ เฮ้ย เฮ้ยเอา
<laughs> โอ้ ระวังหน่อยอะไรเนี่ยโอ้
หมั่นไส้เปล่าเมื่อกี้บอกจ้างสองร้อย
วันนี้มีลูกน้องสบายนะครับวันนี้การเป็นหัวหน้างานนี่มันดีจริงๆนะทุกคนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนยกยอเดี๋ยวพ่อพ่อจะสั่งให้ยก
มีคนทำนี่มันสบายจริงนะทุกคนนะ
สบายแล้วที่ไหนได้ขากลับเขาให้เธอลากกลับ
ฮะ ช่วยไหมพ่อ
รีบเลย
อย่างที่เห็นนะครับอันนี้คือเขาตัดเอาไว้นะทุกคนนะแล้วก็ผึ่งเอาไว้แล้วด้วยนี่
อ๋อเราก็เลยซื้อแบบนี้
อ่าใช่ครับผม
ช่วงแรกคือให้ดูก่อนวิธีการเลือกใช่ไหม
อ่าใช่วิธีการเลือกฮะเนี่ยฮะ
มันจะเป็นไม้สดอย่างนี้แหละ
อือฮึ
กว่าจะนั่นก็ตาก
แล้วเขาก็ไปตากแดด
แต่น้อยนะบ้านใครปลูกต้นไผ่ไม่มีหรอก ต้องแบบอย่างเงี้ยมันสวนจริง
ใช่มัน ต้องเป็นอ่าใช่ต้องปลูกเป็นสวนจริงๆอะนะ
หายาก หายากไม่ค่อยมีใครมีสวนนี้นะ
อือฮึ
มีอย่างมากปลูกต้นกะเพรากันต้นไผ่ไม่มีหรอก
อ่า <laughs>
ถือว่าเรายังโชคดีเจอไม้ออ
อือฮึ
ใกล้ๆบ้านนะ
ไม่ต้องไปไกลอะทุกคนนะเออ
ไม่ต้องไปไกลโชคดี
โชคดีที่ผมมาตัดให้นะครับ
ใช่ครับผมโชคดีมากเลย
โชคดีมากเลยนะครับ
ต้อง ขอบคุณไลน์แมนคนนี้นะ
แม่รู้สึกสบายจริงนะทุกคนนะไม่รู้ทำไมวันนี้
เพราะว่าผม เอฟ ซีช่องพี่แชมป์น้องปานอยู่ครับผมมาทำให้
อ๋อ ให้เพิ่มเพิ่ม
ให้ให้ให้
ครับผม
เป็นสองร้อยห้าสิบ
ผมเอฟ ซี ครับ
<laughs>
น่ารักจริงๆไง
ให้ให้ให้
ทำอะไรอ่ะ
ครับ วิธีพรางตัวผม
ทำอะไร ฮะ
วิธีพรางตัวฮะ
พรางตัว น้องสารเก่า ขยะนี่หว่า
นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาขอบคุณเจ้าของสวนกันหน่อยนะครับนี่ครับคนนี้เลยครับนี่ครับ
อ๋อที่ให้ต้นไม้ดีๆเราใช่ไหม
ใจดีนะครับคนนี้ครับขอบคุณนะครับตาพันนะครับที่ให้ยืมสถานที่นะขอบคุณนะครับผม
พันนะ พุทธบูชาสามหก
นี่นะครับ ใช่ครับไม่ไกลนะครับเข้ามาแล้ว
เขาต้นไม้เยอะต้นไม้เยอะ
ใช่ครับผมนะฮะใครชอบต้นไม้ก็มาได้นะนี่นะเดี๋ยวก่อนจะกลับมาทุกคนนะเดี๋ยวเราจะพามาดูพามาชมสวนสักหน่อยดีกว่านะครับว่าเขามีต้นไม้อะไรบ้างนะทุกคนนะโหต้นไม้เพียบเลยนะครับนี่ครับกระบองเพชรนะเต็มเลยครับ
มาได้เลย โอ้เยอะเลยเนี่ย
มีนี่เพียบเลยดูฮะต้นไม้
สวนเขาใหญ่นะ โอ้โหใหญ่กว่าหน้าพี่แชมป์หนึ่งทุกคน
ใหญ่กว่าครับผม
อุ้ย กินยวก
นี่ฮะ
ใช่ป่ะ
ใช่ แม่ต้นไม้ก็มีหลากหลายทุกคนนะก็เข้ามาซื้อกันได้ทุกคนนะเนี่ยมาแวะมาชมดูกันได้นะเจ้าของร้านเขาใจดีจริงๆครับ
ร้านลุงชันนะ เขาไม่ได้สนับสนุนทำไมถึงเออเห็นว่าต้นไม้เขาสวยเยอะก็แนะนำนะที่เนี่ย
อ่า แนะนำเนี่ยเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนี่ยฮะเดี๋ยวผมขอตัวไปเตรียมยอก่อนดีกว่านะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ แหม
<laughs> จะไปไงนะคะ ยาวขนาดนี้
ไม้ยาวมาก
เราลองดูจะไปไง
เออ
รถเต็มซอยเลยฮะ
พ่อจะไป
พี่ไปได้ผมก็ไปได้อะ
โอ้ รถเนี่ย พี่ไปได้ผมก็ไปได้
ลากยาว
อ๋ออย่างนี้เหรอ เอาเอ้ยทำเสียงทำเสียง
นี่ฮะจะลากแบบนี้ทุกคนนะ
เอาจริงไปแล้วนะคะ โอ้ ไม่ง่ายเลยนะ
ไปครับ